สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ SC หมิวค่ะ ที่ปรึกษาการขายของโชว์รูมรถ Ford MSK สุราษฎร์ธานีนะคะสำหรับเส้นทางการเดินทางนะคะ มาที่โชว์รูมของเราก็ง่ายมากๆค่ะ เป็นเส้นทางที่เราไปสนามบินค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากห้างเซ็นทรัลเพียงแค่ ห้า กิโล หรือระยะเวลาการเดินทางเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ น้องหมิวนะคะ ก็พาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาที่นี่เลยค่ะ เกาะลำพูค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับที่ต้องการคลายเครียดต้องการความผ่อนคลายนะคะ น้องหมิวก็แนะนำให้มาพักผ่อนที่นี่ค่ะ ซึ่งอยู่ในตัวอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนี่เองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ
อ่าทีนี้
เอาละค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะน้องหมิวก็จะมาแนะนำ ห้า จุดแลนด์มาร์กนะคะ ที่แนะนำให้คุณลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆนะคะ ถ่ายรูปชิคๆภายในเกาะลำพูนะคะ ซึ่งจุดแรกนะคะ เราก็จะน้องหมิวจะแนะนำเป็นจุดนี้เลยค่ะ อาคารเฉลิมพระเกียรติค่ะ ก็คือเพื่อนๆก็สามารถมาถ่ายรูปมาไหว้พระเพื่อเป็นการสักการะบูชาเป็นความสิริมงคลให้กับเพื่อนๆได้ค่ะ แล้วก็ไปดูจุดที่สองกันค่ะ
อ่าโอเค อ่าจุดที่สองไปนู้นหลา
ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่สองค่ะที่น้องหมิวแนะนำนะคะ ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คก็จะเป็นศาลาริมน้ำตรงนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีบรรยากาศดีถ่ายแล้วจะได้รู้สึกแบบว่าเราเป็นเจ้าแม่นาคีขึ้น ขึ้นออกขึ้นจากน้ำอะค่ะทุกคนค่ะ อยากให้แนะนำนะคะ โอเค เราไปดูจุดต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เรามาอยู่ในพื้นที่ที่มีบรรยากาศดีๆแล้วนะคะ บรรยากาศสดชื่นแล้วเราก็จะมาทำความรู้จักกับรถดีๆนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ ซึ่งวันนี้นะคะน้องเหมียวก็จะพาทุกคนนะคะ มารู้จักโฉมนะคะของกระบะ Ranger สี่ประตูนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นยอดฮิตขายดิบขายดีอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากรุ่น XLT ค่ะ แล้วเราไปทำความรู้จักกับรุ่นนี้กันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ในจุดที่สามนะคะ ที่น้องหมิวจะแนะนำก็คือนี่เลยค่ะ ป้ายใหญ่ๆสุราษฎร์ธานีตัวโตๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถไปถ่ายได้แล้วก็ดูโดดเด่นว่าเราอยู่สุราษฎร์ธานีเช็คอินกันที่นี่ได้เลยค่ะ ไปดูจุดต่อไปกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องหมิวก็มาแนะนำในกระบะ Ranger สี่ประตูในรุ่นของ XLT นะคะ ซึ่งกระบะที่มาแนะนำวันนี้นะคะ สีที่น้องหมิวแนะนำจะเป็นสีบรอนซ์ค่ะ แต่สำหรับรุ่น XLT ก็จะมีสีให้คุณลูกค้าเลือกถึง สาม สีนะคะ ก็คือสีขาวสีดำแล้วก็สีบรอนซ์นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ทาง Ford เรานะคะ ได้ทำขึ้นปรับเปลี่ยนโฉมขึ้นให้คุณลูกค้าได้ถูกใจ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งมาในกับราคาใหม่ ที่มีความคุ้มค่าแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าคะเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งเครื่องของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้นะคะจะอยู่เอ่อจะเป็นเครื่อง สองจุดสอง ลิตร หรือ สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ คุณลูกค้าขา แล้วก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในระบบของในเรื่องของรอมระบบรอมที่ทำงานควบคู่กับระบบ เอ บี เอส และกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ช่วยป้องกันในเรื่องของการพลิกคว่ำของตัวรถนะคะ ซึ่งถ้าคุณลูกค้าเอาไปแล้วถือว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ แน่ๆมาถึงจุดที่สี่กันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็คือเป็นจุดนี้เลย ป้ายสวนสาธารณะเกาะลำพูนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเหมาะสำหรับคู่รักนะคะที่ต้องการมาดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นและต้องการเช็คอินแบบหรูๆดูโรแมนติกนะคะ ก็แนะนำให้มาตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ หรือตรงนี้นะคะจะถ่ายเห็นบรรยากาศของแม่น้ำตาปีนะคะ ซึ่งเพิ่มความแบบโรแมนติกเข้าไปอีกอะค่ะคุณลูกค้าค่ะ แนะนำนะคะ ตรงนี้แนะนำเลยค่ะ ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับกระบะโฉมใหม่ในรุ่นของ Ford สี่ประตู เอ็กซ์ แอล ที กันเลยนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มต้นจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะของกระบะ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ จากเดิมนะคะที่กระจังหน้าค่ะ จากเดิมที่เป็นโครเมียมนะคะ ทาง Ford เรานะคะก็ได้มีการปรับเปลี่ยนค่ะ จากโครเมียมนะคะ เพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อเพิ่มความเข้มค่ะ แล้วก็จากลวดลายนะคะ ก็จะเป็นลายตะข่ายนะคะ เพื่อเป็นให้ดูถึงความดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็เราไปดูในส่วนของขนาดล้อ ล้อของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ จะเป็นล้อดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ เราทำปรับเปลี่ยนจากเป็นล้อกระทะเป็นล้อดำเงา ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เพื่อเพิ่มความดุดันความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ส่วนตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นี้นะคะ เครื่องนะคะจะเป็นเครื่อง สองจุดสอง แอล สองจุดสอง ลิตรนะคะ หรือ สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ แรงม้าก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของแรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีตัวที่โชว์ก็จะเป็นสีสีเทานะคะ ตัวนี้สมมติถ้าแต่งก็จะแบบมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของ กระบะท้ายท้ายกระบะนะคะ ก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เพื่อบ่งบอกของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดนะคะ ซึ่งเป็นตัวช่วยในการบ่งบอกระยะห่างนะคะ เพื่อไม่ให้คุณลูกค้าถอยชน ก็คือเพิ่มความมั่นใจได้เลยว่า คุณลูกค้าจะไม่ชนถอยชนอะไรแน่นอน จะเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ แล้วก็ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภายใน กันนะคะ ค่ะ ในส่วนของภายในของโฉมรถรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนค่ะคุณลูกค้าขาจากเดิมนะคะ เบาะค่ะภายในที่เป็นเบาะผ้านะคะ เราก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังค่ะ เพื่อดูแบบให้มันดู smart มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เรามีถุงลมนิรภัยนะคะ ให้คุณลูกค้า สอง คู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีระบบ central lock นะคะ ซึ่งสามารถปลดล็อกและลดตัวล็อกได้ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารค่ะ แล้วก็ห้องโดยสารก็มีความกว้างขวางเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ส่วนเบาะหลังนะคะก็จะมีจุดยึดสำหรับเบาะนั่งเด็กก็คือ ไอโซฟิก นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีลูกมีหลาน แล้วก็ต้องการความปลอดภัยให้กับคุณลูกคุณหลานนะคะ ตัวนี้ค่ะตอบโจทย์ค่ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ส่วนของในส่วน เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เราเติมน้ำมันเต็มถังจะอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนะคะ เติมดีเซลนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราได้เพิ่มในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอช แอล เอ นะคะ ออกตัวบนทางลาดชันนะคะ ระบบ รอม นะคะ ที่ทำงานควบคู่กับระบบเบรก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ก็คือทำให้ลูกค้าปลอดภัยนะคะ ในในส่วนของตัวรถที่จะเกิดการพลิกคว่ำค่ะ มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นจุดเด่นของรถฟอร์ดเราเลย ก็คือพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คือมันจะมีความเบาสบายนะคะ แต่มันจะช่วยหน่วงเวลาคุณลูกค้าขับในระยะทางไกลนะคะ น้ำหนักมันจะหน่วงให้ทำให้คุณลูกค้าปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของระบบตัดไฟอัตโนมัติให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ต้องการนะคะในเรื่องของให้อาหารปลานะคะ หรือจะมาถ่ายรูปกับนกนะคะ ให้แบบบินมาเกาะแขนเกาะขาเกาะอะไรแล้วแต่คุณลูกค้านะคะ จุดนี้น้องหมิวก็แนะนำอีกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งน้องหมิวก็คิดว่า ห้า จุดนี้เป็นจุดชิคๆที่ ไม่ควรพลาดในเกาะลำพูนแล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครถ่ายรูปก็ส่งมาทางแชททางไลน์ให้ทางฟอร์ดเรานะคะ ได้ได้ชมกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่น้องหมิวมาแนะนำวันนี้นะคะ ของกระบะ Ford รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะที่ลูกค้า พลาดไม่ได้เพราะว่ามันคุ้มมากนะคะ ในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง สี่ ปีนะคะ เพียงคุณลูกค้าดาวแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถรับโปรโมชั่นนี้ไปได้เลยค่ะ ยังไม่พอค่ะคุณลูกค้าค่ะ ในส่วนของคุณลูกค้าที่ต้องการในเรื่องของส่วนลดนะคะ เรามีให้คุณลูกค้าสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ ยังไม่พอค่ะ สมมติถ้าคุณลูกค้านะคะ ต้องการในชุดของชุดแต่งในส่วนของชุดแต่งรอบคันนะคะ น้องหมิวก็สามารถที่จะจัดให้คุณลูกค้าตามความต้องการได้เลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้นะคะสมมติถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะที่น้องหมิวได้หรือติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด นะคะ อีกครั้งนึงค่ะคุณลูกค้าคะที่เก้าหนึ่งแปด สองหนึ่งศูนย์ห้าสามเจ็ด นะคะ แล้วก็ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ที่โปรโมชั่นของ Ford Motor Expo ตอนนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ เอ็กซ์ แอล ที ในเกียร์ธรรมดานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะจะเป็นราคาพิเศษจากเดิมนะคะ อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน นะคะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่เหลือราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะมีแถมฟรีประกันชั้นหนึ่งให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของแถมชุดแต่งให้คุณลูกค้านะคะ มูลค่าถึง หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ คิ้วโป่งล้อขนาด หก นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วกันสาดรอบคันค่ะ ซึ่งมันคุ้มมากนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้ก็อยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้จับได้จองเป็นเจ้าของของรถรุ่นกระบะ เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สนใจโปรโมชั่นต่างๆเหล่านี้หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ให้นึกถึง SC หมิวนะคะ ที่ปรึกษาการขายของโชว์รูม Ford MSK ค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัทของเรานะคะ ซึ่งเบอร์ของเราก็คือเบอร์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด ค่ะ อีกครั้งนะคะ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด ค่ะ โทรกริ้งกรังมาได้ตลอดค่ะ มีที่ปรึกษาการขายที่ดีรอรับ แล้วก็รอคอยบริการลูกค้าอยู่ตลอดค่ะ